สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ มาเก็บมะเขือหนีหนาวค่ะทุกคน มันไม่ใหญ่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ ใบเขาก็ไหม้แล้วค่ะทุกคน อากาศหนาวเนาะค่ะ อากาศหนาว วันนี้ก็จะเก็บหมดเลยนะคะ ลูกเล็กลูกน้อย <laughs> เก็บไปต้มจิ้มพริกค่ะทุกคน เก็บหมดค่ะ วันนี้เก็บหมด ต้นนี้หมดแล้วนะคะ แอดนันจะลอง จะลองตัดตรงนี้ดู ทำไมมันตัดไม่ขาด นี่ แอดนันจะตัดแล้วก็เอาตอไว้นะคะทุกคน จะคุมไว้ จะคุมไว้ว่า เผื่อเขาเป็นเนาะค่ะ ปีหน้า เราจะได้ไม่ต้องปลูก เผื่อตอเขาเป็น เผื่อเขาไม่ตาย พอมันหนาวจริงๆแล้วมันก็ เป็นน้ำแข็งมันก็จะตายหรือเปล่า ลองดูค่ะทุกคน ลองเอาตอไว้ เสียดายมากเลย ดูดอกดกดกค่ะทุกคน เสียดายแต่ก็ต้องตัดค่ะทุกคน นี่ ไม่ได้กินค่ะแบบนี้นะ มันหนาวแล้วค่ะทุกคน มันหนาวแล้ว แล้วก็จะเอาดินแห้งค่ะ จะเอาดินแห้งแบบไอ้นั่นมาถม ถมให้เต็มเลย ดูค่ะทุกคน นี่ หนาว มันหนาวมันก็นั่น ร่วง ไม่ได้ค่ะทุกคน ไม่ได้ มัน นี่เก็บให้หมด ลูกเล็กลูกน้อย เก็บให้หมดค่ะ คนยังหนาวเลยทุกคน คนยังหนาวเลยค่ะ ต้นไม้ก็หนาว ตัดมาแล้วได้ทำความสะอาดไปด้วยนะคะทุกคน <laughs> ดูลูกค่ะ สุดยอดเลย ลูกใหญ่ก็มีค่ะทุกคน ก็จะเก็บ แบบนี้ถ้าแบบอากาศร้อนนี่ก็ได้กินนะคะทุกคนติดลูกแต่ตอนนี้ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ามันไม่นั่นละ อันนี้ก็จะเก็บหมดเลย พริกก็จะเก็บหมดค่ะ เมื่อวานนี้เก็บไม่หมดนะคะ เก็บทำคลิปไปคลิปนะ แต่ก็ได้ครึ่งกิโลค่ะ พริกเมื่อวานนี้ หันกล้องมาทางนี้ค่ะ หันกล้องมาทางนี้ ก็จะมีลูกใหญ่อยู่นะคะทุกคน ลูกสวยอยู่ พอได้จิ้มน้ำพริกค่ะ พอได้กินกับน้ำพริกค่ะ แล้วก็ตัดทิ้งหมดเลยเสียดายดอกพี่น้อง แต่มันไม่ใหญ่ให้แล้วค่ะ ก็ตัดทิ้งเลย นี่เห็นไหมคะนี่ นี่ถ้าไม่หนาวก็ได้กินค่ะนี่ แต่ว่ามันหนาวมันก็นั่นหมดแล้วค่ะทุกคน ใบไอ้นี่ก็เน่าหมดแล้วค่ะ ใบแมงลักค่ะทุกคนนี่ ใบแมงลักเน่าหมด ตรงนี้ยังมีนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาขากล้องขึ้นก่อน นี่นะคะ โอ้ได้เยอะอยู่นะคะทุกคนมะเขือ โอ้โอ้โอ้ล้ม อ่อนมาก อ่อนๆ เก็บหมดค่ะ ตัดต้นทิ้งนี่ แบบนี้ แบบนี้ถ้าดีค่ะดู มันร่วงหมดนะคะทุกคน เสียดาย <laughs> เสียดายแต่ก็ เอาไว้ไม่ได้ค่ะทุกคน ดูค่ะ ลูกเล็กๆน้อยๆ ตัดทิ้งเลยค่ะทุกคน เสียดายจังเลย ดูค่ะ ลูกเล็กๆ ดูกิ่งนี้ <laughs> กิ่งนี้มีลูกหนึ่ง นี่ค่ะ เอ็กเพรส
Åh, du også, ja, okay. Altså, det er bare lige for det. I posen der bagved.
เผื่อเอาตอเขาไว้ค่ะทุกคน จะลองเอาตอเขาไว้สักสามต้น เผื่อว่าเขาไม่ตายเนาะค่ะ เขาไม่ตายมันก็จะได้แตกขึ้นมา อันนี้ตัดทิ้ง ตัดออกหมดเลยค่ะ ไม่ใหญ่ค่ะแบบนี้ นี่ค่ะ เสียดายมาก แต่ใบเขาก็ไปแล้วค่ะทุกคน ใบสลดแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้กินแล้วพี่น้อง นี่ดูค่ะ <laughs> นั่นแหละ นี่ก็ได้ลูกนึง โอ้ ลูกนี้ใหญ่ค่ะทุกคน ลูกนี้ใหญ่ นี่ก็ได้ลูก <laughs> ลูกใหญ่ ลูกเล็ก เก็บหมดค่ะวันนี้ โอ้ นี่ยังมีอีกลูกหนึ่งค่ะ นี่ หยวกก็เก็บค่ะ หยวกสองลูก อ๋อ ลูกนี้ไม่เอา
Så er der bare lige få den der flaske, der er til bladet der. Bare smid det ud der. Så bare lige trække den ud, mand. Det andet, det skal bare smides ud.
Ja, ja.
Du kan,
Ja, absolut. Det skal vente lige, skat.
Hvad?
Det skal jeg nok. Skal putte ind i pose?
Nej, men det, ja, det vil jeg gøre.
Nå, ja. Okay.
Okay.
Det skal jeg nok hjælpe med det. นี่ค่ะมะเขือ ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ที่มารับชมนะคะ มะเขือค่ะ มะเขือ แล้วก็เดี๋ยวเก็บพริกอีกค่ะทุกคน พริกก็ยังอยู่เยอะอยู่นะคะ พริกยังอยู่อีกเยอะอยู่ โอเคนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสวัสดีค่ะ Thank you to everyone. Thank you so much.